สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านกันด้วยนะครับ กลับมาเจอกับอาเฟยกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราเจอกันวันอังคารที่ 1 กรกฎาคม 2568 ครับอาเฟยมีทีเด็ดฟุตบอลวันนี้ 3 คู่อีกแล้วคัดเอามาฝากให้กับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ วันนี้มีโปรแกรมศึกชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับผมรอบ 16 ทีมสุดท้าย รวมไปถึงฟินแลนด์พรีเมียร์ลีกด้วยนะฮะ ก็ 3 คู่นี้คิดว่าน่าจะทำกำไรกับเราได้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มรับฟังบทวิเคราะห์จากอาเฟยครับเฟยขอคุณไปกับเว็บไซต์บอลเดี่ยวด้วย ดูบอลสดดูบอลฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้น คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือใครสนใจที่จะเข้ากลุ่มรับทีเด็ดเพิ่มเติมก็คลิกลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ เอาล่ะคู่แรกของเราในวันนี้นะครับ เริ่มต้นกันที่ FIFA Club World Cup รอบ 16 ทีมสุดท้ายนะฮะวันนี้จะได้รู้กันว่าใครจะได้ไปต่อ หรือใครจะตกรอบในวันนี้นะครับคู่ระหว่างเรอัลมาดริดเจอกับทางด้านของยูเว่นะครับวันนี้มาดริดนั้นต่อในราคาครึ่งควบลูกนะครับคู่นี้เจอกันมาอยู่หลายรอบด้วยกันเลยนะครับตลอด 3 นัดที่เจอกันมาครับมาดริดเอาชนะไปได้ 2 นัดครับยูเว่เอาชนะไปได้นัดหนึ่งก็คือในนัดล่าสุดที่เจอกันครับยูเว่เอาชนะไป 3-1 นะฮะแต่ก็เป็นนัดกระชับมิตรนะฟอร์ม 5 นัดก่อนเจอกันครับมาดริด 5 นัดที่ผ่านมามีเสมอไปเกมนึงครับชนะไปถึง 4 เกมเลยนะครับล่าสุดพวกเขาก็ชนะซาบวกไป 3-0 ในรายการนี้นะครับส่วนด้านของยูเว่นะครับ5นัดที่ผ่านมาชนะไป 4 เกมติดนะครับแพ้มาเกมนึงก็คือในนัดล่าสุดที่พวกเขานั้นเจอกับแมนซิตี้ในรายการนี้นะครับแพ้มา 5-2 นะฮะก่อนที่จะมาเจอมาดริดในรายการนี้ในวันนี้นั่นเองนะครับวันนี้เจอกันรอบ16ทีมสุดท้ายครับมาดริดต่อในราคาครึ่งควบลูกดูเหมือนจะเยอะนะฮะแต่เอาจริงๆไม่เยอะเลยนะครับถ้าเกิดว่าวัดกันตามฟอร์มการเล่นจริงๆมาดริดนั้นดีกว่าเลยนะครับยิ่งในนัดล่าสุดครับมาดริดเพิ่งที่จะชนะมา 3-0 ด้วยนะฮะส่วนทางด้านของยูเว่เพิ่งแพ้แมนซิตี้แบบจัดหนักแบบแพ้ไปเยอะมากๆเลยนะครับถึง 5-2 เลยทีเดียวนะฮะเรียกได้ว่าวันนั้นเสียประตูเยอะมากๆเลยนะฮะก็น่าจะเสียความมั่นใจให้กับพวกเขาอยู่เยอะพอสมควรเลยนะครับแต่รายการนี้นะฮะเล่นกันนัดเดียวนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่เฟยก็ยังคิดว่าในเกมวันนี้นะครับมาดริดน่าจะเป็นต่อยูเว่อยู่พอสมควรเลยนะครับใน ตัวผู้เล่นเอยหรือว่าอะไรต่างๆเอยนะครับมาดริดนี่ระดับ world class ทั้งนั้นเลยนะครับจึงคิดว่าเกมวันนี้นะครับบอกเฟยว่ามาดริดที่เป็นเจ้ายุโรปนะครับน่าจะเอาชนะไปได้นะครับสกอร์ที่คาดในวันนี้ครับให้เรอัลมาดริดเอาชนะไป2-0แล้วกันต่อเรอัลมาดริดในราคาครึ่งควบลูกไปได้เลยครับต่อกันในคู่ที่2นะครับเราไปดูคู่ของดอร์ทมุนด์นะครับเจอกับทางด้านของมอนเทเรนะครับแล้วก็วันนี้ดอร์ทมุนด์นั้นต่อในราคาครึ่งควบลูกนะครับคู่นี้แน่นอนเลยว่ายังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับฟอร์ม 5 นัดก่อนเจอกันทางด้านของดอร์ทมุนด์นะครับ5นัดที่ผ่านมามีเสมอไปเกมนึงครับชนะไปถึง 4 เกมเลยล่าสุดก็ชนะฮุนไดไป1-0ในรายการนี้นะครับส่วนด้านของมอนเทเรครับ5นัดที่ผ่านมามีแพ้ไปเกมนึงครับเสมอมา2เกมแล้วก็ชนะไป2เกมครับล่าสุดพวกเขาเอาชนะอุราวาเรดไดมอนด์ไปด้วยสกอร์4-0ในรายการนี้นั่นเองนะครับวันนี้นะครับทั้งคู่เจอกันนะครับในด้านของดอร์ทมุนด์ที่ต่อในราคาครึ่งควบลูกนะครับคู่นี้เหมือนจะเยอะแต่เอาจริงไม่เยอะเลยนะครับถ้าเกิดวัดกันตามฟอร์มการเล่นจริงๆดอร์ทมุนด์นั้นดีกว่าชัดเจนแบบชัดเจนมากๆเลยนะครับมอนเทเรยังมองดูแล้วนะครับฟอร์มของพวกเขายังไม่สม่ำเสมอนะมีเสมอมีชนะมีแพ้สลับสลับกันไปนะครับแถมคู่นี้นะครับถ้าเกิดเราวัดกันตามลีกหรือว่าตัวผู้เล่นแล้วยังไงดอร์ทมุนด์ก็เหนือกว่ามอนเทเรอยู่เยอะพอสมควรเลยนะครับในราคาครึ่งควบลูกเอาเฟอร์คิดว่าดอร์ทมุนด์ยิงถึงอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็น่าจะยิงเยอะด้วยสกอร์ที่คาดในวันนี้ครับดอร์ทมุนด์เอาชนะไป 3-1 หรือไม่ก็ชนะไป 3-0 เลยนะครับให้ต่อดอร์ทมุนด์ไปได้เลยสำหรับคู่นี้ครับไปกันต่อในคู่สุดท้ายกันเลยนะครับเราข้ามไปเรื่องฝั่งฟินแลนด์พรีเมียร์ลีกกันต่อนะครับคู่ระหว่างคูพีเอสนะครับอันดับที่ 2 ของตารางคะแนนครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของกานิสตันเฮลซิงกินะครับอันดับที่ 7 ของตารางคะแนนครับวันนี้คูพีเอสนั้นต่อในราคาครึ่งควบลูกนะ head to head ของคู่นี้นะครับตลอด 3 นัดที่เจอกันมาครับมีเสมอกันไปนัดหนึ่งนะแล้วก็คูพีเอสเอาชนะไปได้ 2 นัดก็คือ 2 นัดล่าสุดเลยนะครับล่าสุดครับคูพีเอสเอาชนะเฮลซิงกิไป2-1นะฟอร์ม 5 นัดก่อนเจอกันคู่นี้ทางด้านของคูพีเอสนะครับ5นัดที่ผ่านมามีแพ้ไป 2 นัดครับเสมอมานัดหนึ่งแล้วก็ชนะไป 2 นัดครับล่าสุดพวกเขาก็ชนะเฮลซิงกิเลยนะครับก็ชนะทางด้านของ SJK เฮลซิงกิไปด้วยสกอร์3-0ครับส่วนทางด้านของฝั่งผู้มาเยือนอย่างกานิสตันเฮลซิงกินะครับ5นัดที่ผ่านมามีแพ้ไป 2 นัดครับชนะไปเกมหนึ่งเท่านั้นเสมอมา 2 นัดติดก็คือ 2 นัดล่าสุดเลยนะครับล่าสุดพวกเขานะครับก็เสมอคู่แข่งอย่างอินเตอร์คูตูไปด้วยสกอร์2-2นะครับนอกบ้านของกานิสตันเฮลซิงกินะครับ5นัดที่ผ่านมามีชนะไป 2 นัดครับเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 นัดนะฮะต้องบอกว่า 3 นัดล่าสุดยังเก็บชัยชนะนอกบ้านไม่ได้เลยนะครับส่วนด้านของคูเปสเอง 5 นัดที่พวกเขาได้เล่นในบ้านมีแพ้ไป 2 นัดชนะมา 3 นัดนะครับวันนี้นะครับเป็นด้านของฝั่งเจ้าบ้านที่ต่อในราคาครึ่งควบลูกนะครับผมคู่นี้เอาตามตรงนะฮะต้องบอกว่าคูเปสนั้นเหนือกว่าชัดเจนเลยนะการเจอกันของคู่นี้ก็เป็นในด้านของคูเปสที่ดีกว่านะฮะตลอด 3 นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับแถมฟอร์มช่วงหลังมานี้คูเปสก็ดีกว่าในด้านของกานิสตันอยู่เยอะพอสมควรเลยนะฮะเกมวันนี้นะครับราคานี้เอาไว้ว่าคูเปสที่ได้เล่นในบ้านน่าจะเอาชนะได้อย่างไม่ยากนะครับสกอร์ที่คาดในวันนี้ครับให้คูเปสเอาชนะไป3-1นะครับต่อคูเปสในราคาครึ่งควบลูกไปได้เลยครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดทั้ง 3 คู่นะครับที่เอาเฟยนั้นคัดมาวิเคราะห์ให้กับคุณผู้ชมทางบ้านกันในวันนี้นะครับ3คู่ในวันนี้ทีเด็ดเน้นๆเลยนะครับจากศึกชิงแชมป์สโมสรโลกและก็ฟินแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับผมก็ 3 คู่ในวันนี้คิดว่าน่าจะทำกำไรกับเราได้ก็วันนี้หากคุณผู้ชมท่านไหนที่ตามมาเฟยมาเดี๋ยวเฟยแจกทีเด็ดสเต็ป3ครับรวมไปถึงตัวเต็ง2ตัวให้กับคุณผู้ชมทางบ้านไปเลยแล้วกันนะครับสเต็ป3ในวันนี้นะครับเฟยยังมั่นใจว่าเรอัลมาดริดน่าจะผ่านเข้ารอบต่อไปได้ครับให้ต่อไปได้เลยในราคาครึ่งควบลูกแล้วก็ให้ต่อดอร์ทมุนด์ไปได้เลยในราคาครึ่งควบลูกเหมือนกันนะครับส่วนอีกคู่นึงครับเอาเฟยให้อยู่ทางด้านของคูเบสทางฝั่งเจ้าบ้านต่อไปได้เลยในราคาครึ่งควบลูกนะครับนี่เป็นทีเด็ดสเต็ป3ครับส่วนตัวเต็งวันนี้2ตัวเน้นๆก็ยังมั่นใจว่าเรอัลมาดริดน่าจะเอาชนะยูเว่ได้นะครับต่อไปได้เลยแล้วก็วันนี้ให้ต่อดอร์ทมุนด์ไปได้เลยนะครับนี่ก็เป็นทีเด็ดจากเฟยประจำค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีความเห็นต่างคอมเมนต์เข้ามาใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวเฟยเข้าไปอ่านแล้วกันนะครับก่อนจะไปขอฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราไว้ด้วยกับเว็บไซต์บอลเดี่ยวดูบอลสดดูบอลฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้นคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ